มีเคล็ดลับมาบอก ตื่นเช้ามาท้องว่างๆ ผู้ใดท้องอืดท้องเฟ้ออยากระบายง่ายบ่ กินเข้าไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งอยู่กับธาตุเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ตื่นเช้ามาหมู่เจ้ากินโลดเนี่ย มะระ กินเลยค่ะ ท้องว่างๆกินเลย ใครที่ท้องอืด กินตอนเช้า กินก่อนนอน ไม่ใช่ เออกินท้องว่างๆเด้ เอากินท้องว่างๆ ก่อนชะตอนตอนเช้าหรือก่อนนอนประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งอยู่กับที่ธาตุคน กินเลยค่ะ จิ้มหยังก็กินเลยค่ะ จิ้มกินให้ได้ค่ะพี่น้องต้องกินให้ได้นะคะ แอดจะกินให้เบิ่ง กินแล้วมีเท่าใดออกให้เบิดอยู่ในท้องบ่เชื่อลองเบิ่งเด้อขม ขมแต่ว่าเป็นยา แต่ว่าดีจ้ำกับรสดี <laughs> ต้องกินให้ได้นะคะ กินตอนท้องว่าง เช้า ถ้าอยู่บ้านเด้เนี่ยถ้าไปทำงานจะกิน เพราะว่าสิเที่ยวเขาแต่ห้องน้ำสิออกจนหมดท้องหมดก่อนค่อยสิเซาเข้าห้องน้ำ กินวันละท้องว่างๆเด้พี่น้องกินมื้อละสี่หรือห้าสี่หรือห้าห้าลูกนะคะ กินสี่หรือห้าลูก กินท้องว่าง ตอนเช้าถ้าบ่ได้ไปเฮ็ดงานเนี่ยถ้าอยู่บ้านกินเลยค่ะเอาบ่ได้ไปธุระถ้าไปธุระอย่ากินเด้อสิเข้าห้องน้ำบ่ทันเด้อืมแอดจะกิน กินยามใดเนี่ยอื้อสุดยอดแล้วพี่น้องเข้าห้องน้ำดีหลายกินโลดขมก็ต้องกินให้ได้ เป็นยาสมุนไพร แอดกินให้เบิ่งอืม <laughs> สุดยอด ความขม ขมแต่ว่าเป็นยา ต้องกินให้ได้ เบิ่งหน้าโลดพี่น้องหยีหน้าหยีหลัง ขมเราก็อดเอา กินให้ได้ กินกับอะไรก็ได้ที่ตัดขมเนาะอืมรับรองมีอะไรออกให้หมดในท้อง <laughs> แก้โรคเบาหวานได้นำเด้พี่น้อง แก้ได้ทุกอย่างเลยอะแต่ว่ากินให้ได้ เพราะว่าเป็นยาระบายอย่างดีเลย ใครๆกินได้เด้แนะนำเลยค่ะ มาแล้ว แอดกินห้าลูก ห้าลูกวันละห้าลูก ยังเหมือนแรง ก็กินได้คือกันถ้าท้องว่าง กินท้องว่างล่ะก่อนกินข้าวนะพี่น้อง ห้าลูก <laughs> จัดไป ท้องโล่งดี